คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ผมจะทำลง YouTube คือไม่มีประสบการณ์อะไรมาก่อนเลย ก็ใจรักอย่างเดียวนะครับผม ก็เป็นการออกตีเหยื่อปลอมนะครับกับกบยางแบทเทอร์ตัวนี้ครับผมของเจ้าเอิร์ธสีเทา แล้วก็จะมีใช้กบยางอย่างอื่นด้วยนะครับผม ตกปลาขอให้มีความสุขนะครับไปครับรับชมกันครับผมดูวันนี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงแล้วครับไปครับผมน้ำท่วมลุยกัน โดนครับผม ไอช้อนครับ เรียบร้อยครับผมนี่น้ำท่วมครับจากบ่อขึ้นหน้าบ้านคน กบยางแบทเทอร์สีเทาตัวนี้ไซส์สวยนะครับ นี่ โอ้ไซส์สวยเลย อย่ามองข้ามครับผมแบทเทอร์สีเทา ให้ดูครับ ผมแบทเทอร์สีเทาครับผม หมายน้ำท่วมบ้านคนครับ สวยตัวนี้ครับผมตัวนี้ไซส์ดันโลนะครับผม ครับ <laughs> กัดตังตูมเลยตัวนี้ โอ้ไซส์สวย ผลงานแบทเทอร์ครับ กัดครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ครับผม น้าท่อน้ำอย่างเงี้ยครับมีปลาขยับอยู่เมื่อกี้สังเกตดูครับผมปลาขยับผมก็เลยลองตีดู ทีแรกมันกัดผิดก่อน ตีสองตีสามปุ๊บเรียบร้อยครับกบยางแบทเทอร์ครับผมตีเท้าของเจ้าเอิร์ธ เรียบร้อยครับผมแบทเทอร์สีเทาครับโดดครับ อันนี้ก็เป็นไม้น้ำท่วมหน้าบ้านคนนะครับผม นี่ก็เป็นไม้น้ำท่วมน้ำท่วมหน้าบ้านคน ว้าหลุดข้างบนพอดีเลย <laughs> นี่ครับผม นี่ครับยกมาหลุดข้างบนพอดีเป็นไม้น้ำท่วมนะครับตรงนี้เป็นพื้นดินธรรมดา เนี่ยครับ แล้วน้ำมันท่วมขึ้นมาจากบ่อครับผมก็ลองตีดูตอนแรกกัดผิดก่อนนะครับไม่โดน ตื้ออยู่สองไม้ก็เรียบร้อยครับผมแบทเทอร์ครับผมอันนี้ สีเทาอีกแล้ว <laughs> แบทเทอร์สีเทา ค่อยๆเลาะไปเรื่อยครับ นาน้ำท่วม น้ำท่วมบ่อ น้ำท่วมหน้าบ้านบ้างอะไรบ้าง ได้ลุ้นครับผม โอ้โห วัดกระเด็นขึ้นมาข้างบนเลยนะตัวนี้ หลุดข้างบนพอดีเลย ผมกบยางแบทเทอร์ครับ วัดขึ้นมาบินเลย กล้องน่าจะเห็นนะครับตัวนี้ กัดใกล้ครับ มัดแรงไปหน่อย นี่ครับผม วัดขึ้นมาหลุดข้างบนพอดีเลย ตัวแรกเช้าครับ วัดบิน วัดบิน แบทเทอร์ น่าจะเห็นผมแล้วนะเห็นเขาตื่นไปแล้วแหละ กวดมาใกล้ตัวเลย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม โอ้ย โอ้ย ออก ออกมากัดน้องโป่งฮะ โอ้ย ดันโล ดันโลแน่นอนตัวนี้ โอ้ย กล้องน่าจะเห็นนะครับ กัดริมผักโป่งนู้นเลย ออกมากัดโหดมาก โอ้ย ให้ดูไซส์ครับผม นี่ ดันโลได้ครับ แปดเก้าขีดได้อยู่เลยตัวนี้ สวย ครับลุง เกือบโลครับ ก็กบยางแบทเทอร์ครับผม ของเจ้าเอิร์ธสีเทาครับ เหมือนเดิม โห ตัวนี้ดุมากเลย ออกมากัดแบบ ครัวปักโป่งน้ำนูนมาเลยนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ กบยางแบทเทอร์ ตัวนี้ก็ กล้องไม่ได้เปิดนะครับผม ลืม เอาคาดคอไว้แต่ลืมกดเปิด ดูครับผม ตัวนี้ ตัวนี้มีโลฟ้านะครับ อันนี้เป็นกบยางแตนนะครับ ตอนแรกใช้แบทเทอร์ตีไป มันกวดอยู่ แต่ปลามันเป็นน่าจะเป็น เป็นปลาที่เคี้ยวโดดมาเยอะด้วย พอดูไม้ครับ เป็นไม้ข้างทาง เป็นร่องน้ำท่วมเนี่ยครับ ตัวนี้สวยครับ ใหญ่มากเลย โห โลฟ้ามีแน่ตัวเนี้ย ให้ดูครับผม โอ้ย นี่ครับ ตัวนี้ยังไงก็มีโลฟ้าแน่นอนครับผม โห ยังสวยเลยครับ นี่ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับผม จะเที่ยงแล้วผมก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านไปพักผ่อน เพราะว่าทำงานกลางคืน ก็เดี๋ยวให้ชมผลงานปลารวมวันนี้นะครับผม นี่ก็คือผลงานปลาทั้งหมดนะครับ ในวันนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ไปครับ กลับบ้านก่อน อื้อหือ กัดแบบนี้ เอ้า นะนะ เห็นเห็นเห็นเหมือนผมไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมว่า ปลาช่อนมันพุ่งกัดนะ แต่ปลานิลเคราะห์ร้าย
เขากันเปลี่ยน